ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Agar.io นั่นเองก็ฮิตกันมากนะผมก็เล่นตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้แคสนะ ก็ใช้ Facebook นะ Facebook ผมชื่อ JP Channel ไทยนะครับ เกิดมาคะแนน 24 อ้าว ใครรู้บอกด้วยนะครับทำไมเกิดมาคะแนน 19 24 อะไรอย่างนี้เลย ตืดตึ๊ดอะไรวะอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ยโฆษณามา คราวนี้เป็นสีเหลือง สีเขียว สีเหลืองเพราะอะไรโอ้ กินจุดไปเรื่อยๆนะครับ กิน กิน กินโอเคครับ กินไปเรื่อยๆ ผมชอบเกมนี้มาก เพราะว่ามันเกรียนคนอื่นได้ คนเขาอยู่เฉยๆอะแต่บางคนเขาเพิ่งเกิดอยู่เฉยๆ แล้วไปกินเขาเลย แล้วก็ดูอันดับ อันนา อันนาอะไรคือจะอันนา อันนาหรืออ่านว่าอันนาหรือเปล่าไม่รู้อะแป๊บ มาดีโดไม่กล้าดีเว้ยอ้าวกระตุกนี่ครับเอาเมื่อกี้ยังอยู่นิ่งกันเลยนะตัวเอง ต้องวิ่งหนีเขาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะยิงใส่เรา เชื่อผม เขาจะยิงใส่เรา โอ้ อยากรู้จังเลยเนี่ยไอชื่อนี้มันคืออะไรอะอยากรู้อะมันคืออะไรเนี่ยเริ่มอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยให้คนอื่นกินวะชื่อเดิม โอเคทำไมคราวนี้เขียนตัวใหญ่อ้าวได้คะแนน27เลย9 30เอ้ย31 33กินไปสิเฮ้ย36 37โหยังกับดวงตา Ender Dragon เอ้ยไม่ใช่ ดวงตา Enderman Ender Dragon บ้าแล้ว กินไปเรื่อยๆ กินคนอื่นด้วย โอ้ my god กินได้แล้ว ยังไม่ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจกินนะเนี่ย ไม่ได้กิน ไม่ได้ตั้งใจกินนะเนี่ย อันนี้ตั้งใจ <laughs> อันนี้ตั้งใจ โอ้ โอ้ อันนี้ตั้งใจหนี อู้ ล้างแค้น ล้างแค้นมาแล้ว เมื่อกี้เรายังไล่ตามเขาอยู่เลย แต่คราวนี้เขามาไล่ตามเรา โอ้ ไม่ ไม่ โดนกินเฉย กี่นาทีแล้ว 3 โอเค คนไทยเยอะมากนะครับ ก็ใครเจอผมก็อยากกินผมเลย แต่ผมจะกินคุณ ไม่ใช่แล้ว ตับตับเป๊ก คืออะไรวะ ตับตับเป๊ก อ่ะ หมุนดิ เฮ้ย หมุน โอเค โอเค กินจุดสีไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ อร่อย อร่อยง่ายโดนใจ โอ้โห โอ้ เมื่อกี้ดูย้อนได้ ย้อนกลับได้ เมื่อกี้พอเงียบเสร็จปุ๊บไอ้นี่เลย เกือบตาย เอาไปนู่นไป <laughs> สู้กัน อ้าว อะไรวะ เม็ดเกิด เม็ดเกิด มาตรงนี้สิจ๊ะ มา ดูแล้ว ต้องผ่าตรงนี้ไปให้ได้ ผ่าตรงนี้ไปให้ได้ โอเค ไปได้แล้ว เมื่อกี้จะตรงทำไมวะเนี่ย กินไปเรื่อยๆ กินกล้วย กินกล้วย อร่อยด้วย นะ กินกล้วย กินเรื่อยๆ แป๊บหนึ่ง กินดาวอังคารหรือเปล่า ถือผง เอาละครับ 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 อ่ะ ควาย ควาย ควายไล่กิน ควายไม่กินพืชไม่ใช่เหรอวะ ตายละ ตายละ กินจุด I am dragon ฉันคือมังกร อะไรมันเกี่ยวอ่ะ อย่า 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 อย่านะ อย่านะครับ โอ้ตอนนี้อยู่เฉยๆนี่ถ้าผมตัวใหญ่ผมไปกินแล้วนะเนี่ย ดู score leaderboard leader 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 หรือ leader มันจะไปเลียบอร์ดได้ไง มาทางตัน นี่มีคนชื่อคุกกี้ด้วยอ้าว แป๊บ โอเคได้ เรียบร้อย คราวนี้เล่นตาสุดท้ายแล้ว จะไปแล้ว โอ้ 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 กินเร็วมาก สงสัยหิว กินเร็วมาก อยากกินวิแซบว่ะ พูดถึงกินนั้น อยากกินวิแซบ เฮีย มา หนีหนีหนีเสือ เสือ เสือ อ้าว ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนผม ไม่ใช่ไม่โดนคนอื่น เฮ้ย ใครเวะ ใครเวะ เมื่อกี้เขาจะยิงเราแต่ยิงไม่โดนเนี่ย ก็กลายเป็นแบ่งให้ไอตัวใหญ่แทน ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ ไทยเก่งที่สุดเลย เหรอ เหรอ แต่เขาเก่งนะเขาอันดับ2เลย อ้าว เมื่อกี้ยังนิ่งอยู่เลย เดี๋ยวแบบผมหนีแบบ ผมยังไม่ซื้อ skin นะ ผมจะตั้งให้ได้ตังค์เยอะๆเพื่อเอาไปซื้อ skin เสือ ตอนนี้เรายังกากสุดอยู่เลยครับ ผมเคยได้อันดับ9ด้วย อันดับที่ดีที่สุด ไม่ อ้าว นะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ